สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตมาแบ่งปันนะครับสำหรับหลายท่านนะครับที่ลงทะเบียนไปตั้งแต่เมื่อเช้านะครับแล้วก็น่าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงด้านสถานะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มาดูสถานะล่าสุดแบบนี้ แสดงว่าท่านเนี่ยนะครับได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าถ้าได้สถานะแบบนี้แล้วเราจะต้องทำอย่างไรกันต่อนะครับซึ่งทางด้านของ www.konlakhrueng.com เนี่ยนะครับแบ่งปันข้อมูลได้อย่างชัดเจนครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันว่าต้องทำอย่างไรนะครับถ้าเราเริ่มจากคนที่ลงทะเบียนนะผ่าน www.konlakhrueng.com นะครับซึ่งถ้าเราดูขั้นตอนของเขาเนี่ยนะครับขั้นตอนที่ 1 ท่านก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วก็คือวันนี้ถูกไหมครับขั้นตอนที่2เนี่ยนะครับหลายท่านก็ได้รับ SMS หรือการแจ้งเตือนนะบ่งชี้นะครับระบุว่าท่านเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะในเรื่องของขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ครับถ้ากรณีที่เรายังไม่เคยมีแอปพลิเคชันเป๋าตังการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและที่สำคัญนะท่านจะต้องผูกบัญชี G-Wallet ให้เรียบร้อยนะครับในรูปแบบของการผูกบัญชี G-Wallet เนี่ยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีลักษณะด้วยกัน2รูปแบบนะครับรูปแบบที่1เนี่ยนะฮะเราจะใช้ในแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ก็ได้หรือรูปแบบของการสแกนใบหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนกลุ่มคนที่เขาเรียกว่ามีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับได้มีการยืนยันตัวตนนะหรือยืนยันบัญชี G-Wallet เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่โครงการเราชนะหรือโครงการม.33 เรารักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านก็ถือว่าเตรียมพร้อมและก็รอนะเพราะฉะนั้นสรุปนะฮะในภาพของ www. คนละครึ่งถ้าใครติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมกับยืนยันตัวตนแล้วนะครับถ้ากรณีไม่ได้จริงท่านยังมีตัวช่วยนะครับนั่นคือตู้ ATM นะซึ่งเป็นตู้ ATM สีเทาอันนี้ก็สามารถที่นำบัตรประชาชนไปทำการอะไรครับยืนยันที่ตู้ ATM ก่อนแล้วก็กลับมาสแกนใบหน้าอีกครั้งหนึ่งก็จะสำเร็จนะครับเมื่อเราได้รับสถานะดังกล่าวมีแอปพลิเคชันเป๋าตังยืนยันบัญชี G-Wallet เรียบร้อยแล้วรอวันที่1กรกฎาคม64นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะวิธีการรวมไปถึงใครที่สามารถเติมเงินเข้าไปได้ก่อนก็สามารถเติมเงินไปได้ถูกไหมถ้าเราดูแล้วก็คือขั้นตอนที่6นะครับผมนะท่านสามารถที่เติมเงินเข้า G-Wallet นะครับโดยใช้เงินเราซึ่งก็ด้วยกัน3ช่องทางนะเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายๆนะครับเมื่อท่านนะครับมีในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังถูกไหมได้รับสิทธิ์พร้อมกับเติมเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับวันที่1นะครับช่วงเวลา6โมงเช้าเป็นต้นไปก็สามารถที่จะไปใช้บริการโครงการคนละครึ่งได้เลยนะครับวิธีการก็เดี๋ยวไปดูกันนะในช่วงท้ายเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับในลักษณะผู้ที่ลงผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับโดยรูปแบบไม่ได้ต่างกันเลยครับเหมือนกันทุกประการเลย กรณีที่เราได้รับนะครับในส่วนของอะไรครับการแจ้งเตือนนะอาจจะเป็นในเรื่องของการแจ้งเตือนผ่านทางด้านของอะไรครับผ่านทางด้านของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะหรือเขาเรียกว่าตรวจสอบสถานะแล้วบ่งชี้นะครับว่าเราเนี่ยได้รับหรือเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3ซึ่งอันนี้มันมีอะไรครับมีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนมากเนี่ยนะครับท่านก็ได้ทำการยืนยันตัวตนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกัน สถานะที่บ่งชี้บอกว่าหมายเลขบัตรประชาชนของท่านได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3แล้วเนี่ยนะครับก็รอวันที่ 1 เช่นเดียวกัน ใครจะเติมเงินเข้าไปก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับทีนี้ถามว่าเติมเท่าไหร่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ท่านต้องการเติมเข้าไปมีน้อยเติมน้อยครับมีมากก็ใส่มากได้ เนื่องจากท่านเติมไปเนี่ยนะครับแล้วท่านจบโครงการ แต่ว่าใช้ไม่หมดนะครับเงินดังกล่าวก็สามารถอะไรครับโอนคืนมาได้ถูกไหมนี่ก็เป็นลักษณะขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะลงผ่านในส่วนของ www. คนละครึ่งหรือจะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันเป๋าตังนะสุดท้ายนะครับก็ให้ท่านดำเนินการยืนยันบัญชี G-Wallet ให้สำเร็จเสียก่อนสำหรับกลุ่มที่ยังไม่เคยมีแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับกลุ่มที่มีอยู่แล้วนะครับท่านก็ไม่ต้องยืนยันอะไรนะก็รอในเรื่องของการใช้สิทธิ์ในส่วนของวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับเริ่มเวลา 6 โมงเช้านะครับจนถึง 23.00 น.นะครับนั่นคือการใช้งานวันแรกนะครับแล้วก็ไล่ไปฮะสิ้นสุดโครงการก็นู่นแหละฮะ31 ธันวาคม 64 เลยทีเดียวนะครับนั่นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินนะครับในส่วนของการเติมเงินเนี่ยนะครับท่านก็ไปเข้าที่แอปพลิเคชันเป๋าตังถูกไหมครับแล้วก็กดเข้ามา G-Wallet ซึ่งก็มาปรากฏแบบนี้ซึ่งถ้าใครได้รับเราชนะก่อนหน้าก็จะมีเมนูนะครับสิทธิ์คนละครึ่งอีก1กล่องใครได้รับนะครับโครงการม.33 แล้วกันก็จะมีอะไรครับในส่วนของเมนูสิทธิ์คนละครึ่งอีก1กล่องเช่นเดียวกันแบบนี้เรากดตรงนี้ครับมันจะมีปุ่มนะเติมเงิน G-Wallet ซึ่งสีเขียวๆนะถ้าขยายมาก็จะเป็นภาพแบบนี้นะท่านกดตรงนี้ได้เลยเมื่อกดแล้วจะมาปรากฏแบบนี้นะครับในเรื่องของธนาคารก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านใช้ธนาคารอะไรนะครับก็สามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยไทยพาณิชย์กสิกรทหารไทยกรุงเทพกรุงศรีอยุธยาออมสินธนาชาติธกส.หรือ UOB ก็แล้วแต่นะท่านสามารถเลือกได้นะครับเมื่อท่านกดสมมุติว่ากดออมสินเนี่ยนะครับมันก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆกดธนาคารไหนก็เด้งมา3รูปแบบนะครับช่องทางแรกก็คือเป็นแบบ Mobile Banking นะครับช่องทางที่2ก็คือ QR พร้อม Pay และช่องทางที่3นั่นคือผ่านทางตู้ ATM นะนี่ก็เป็น3ช่องทางนะครับแต่ละช่องทางเลือกเติมได้มีวิธีการขั้นตอนบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับอย่างที่บอกการเติมเงินเนี่ยนะครับท่านอาจจะเติมเงินที่ทีละน้อยๆใช้ทีละวันอะไรเงี้ยนะครับ50 บาท100 หรือ150 บาทก็แล้วแต่ท่านหรือถ้าใครขี้เกียจเติมบ่อยๆเนี่ยท่านสามารถที่เติมเป็นก้อนก็ถือว่าทำได้เช่นเดียวกันนะนี่ก็เป็นลักษณะวิธีการรูปแบบของการเติมเงินผ่าน3ช่องทางนะครับส่วนในเรื่องของวันที่1นะฮะกรกฎาคมเนี่ยนะครับเริ่มเวลา6โมงเช้าถูกไหม นะครับท่านก็สามารถที่กดเข้าสิทธิ์คนละครึ่งกล่องเมนูดังกล่าวนี้นะครับเมื่อกดแล้วนะครับให้ท่านดำเนินการกดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์แล้วก็จะมาปรากฏหน้าที่เราจะใช้งานนะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับที่พร้อมจะทำการใช้หรือกด QR เพื่อใช้สิทธิ์นะครับโดยรูปแบบครับเมื่อเราเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็กดถูกไหมในเรื่องของการสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์เราก็อะไรครับไปทำการสแกนถุงเงินของร้านค้าตรงนี้แหละแล้วก็จะแสดงนะครับในส่วนของยอดเงินว่ายอดเงินเท่าไหร่นะครับถ้าดังตัวอย่างนี้คือ200ซึ่งเขาก็บอกว่ารัฐก็จะช่วยจ่ายเท่าไหร่ครับ100 บาทแล้วก็อีก100 บาทเนี่ยจากเงินจิวเวลที่เราเติมเข้าไปนั่นเองนะนี่คือลักษณะนะครับในส่วนของการแจกแจงเรื่องของปริมาณเงินที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งนั่นเองนะครับเมื่อท่านรับทราบและตรวจสอบเช็คดูแล้วนะครับว่าถูกต้องนะครับก็จะมาปรากฏในเรื่องของการใส่รหัสพิน6หลักเพื่อยืนยันการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะมาปรากฏในเรื่องของการทำรายการสำเร็จเมื่อท่านยืนยันรหัสพิน6หลักนั้นก็ถือว่าเป็นการเสร็จสับเรียบร้อยหลังจากที่ท่านขึ้นสถานะดังที่เราแบ่งปันไปภาพประมาณแบบนี้นะก็ขอให้กับทุกท่านนะครับได้ลองตรวจสอบดูนะและถ้าต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆนะครับเพิ่มเติมนะท่านสามารถพิมพ์มาใต้คลิปนะครับสอบถามกันได้ก็ยินดีครับผมที่จะหาข้อมูลแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับก็ประมาณนี้นะสถานะดังกล่าวนี้ครับหมายเลขบัตรประชาชนได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3แล้วนะครับก็ลองดูกระบวนการและวิธีการขั้นตอนต่อไปที่ท่านจะต้องตรวจสอบและดำเนินการเตรียมพร้อมตามที่เราได้แบ่งปันท่านนะครับผมก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ